ลื่นคุมฟู่ดีนะครับผม spool อลูมิเนียมอ่าสวัสดีสาวกนักรบงบน้อยทุกคนนะครับผมกลับมาพบกันนะบิ๊กในช่วงแกะรีวิวรอกอีกแล้วนะครับผมอ่าครับผมวันนี้เป็นคิวของรอก Wolf vx สองร้อย นะครับ Volcano นะครับผม ก็สเปคข้างกล่องนะครับคร่าวๆนะครับก็มีห้า ball bearing นะครับห้าลูกปืน max drag เจ็ดกิโลก็คือมีเบรกเจ็ดกิโลนะครับ อัตราทด เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเซรามิกลายไกด์นะครับรุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยออกมานานแล้วนะครับผมแต่ว่าปี สองพันยี่สิบสอง ปลายปีเนี้ยมันเพิ่งออก minor change มานะครับผมก็เป็นโอกาสดีเลยนะครับสำหรับคนที่หารอกนะครับผมก็จะได้รอกรุ่นปีใหม่มาเลยนะครับผม โมเดลเนี่ยหน้าตาคล้ายๆของเดิมเลยนะครับ เป็นสีแดงเพลิงตัดกับสีดำด้านนะครับผมแต่ว่าเพิ่มเติมเนี่ยคือเขาเปลี่ยนเป็นแขนแต่งให้นะครับผมด้วยราคาค่าตัวเท่าเท่าเดิมเลยเท่าเท่าเดิมเลยครับสามร้อยกว่าบาทนะครับค่อนข้างลื่นเลยนะครับผมเป็นแขนแต่งอลูมิเนียมนะฮะ เป็นแขนแต่งอลูมิเนียมนะครับผม ขาก็เป็นอลูมิเนียมนะครับผม body เป็นกราไฟต์ทั้งหมดนะครับ อ่าตัว spool ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับผม นะครับผม ตัวนี้ feeling การหมุนนี่คือหมุนแบบ ดูดิโคตรลื่นเลยครับ ลื่นมากนะครับผมตัวเนี้ยมันต่างจากตัวปีก่อนที่เขาบอกมาก็คือตัว frame นะครับเขาเปลี่ยนเป็นระบบเดียวกับ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเล็ง เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อยอยู่เนี่ยลองดูตัวนี้พิจารณาด้วยเพราะว่าถูกกว่ากันสองร้อยบาทได้เลยนะแล้วก็เนี่ยแขนแต่งเหมือนกับ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อยเลยไหม มันน่าจะมาจากโรงงานเดียวกันนะครับผม ความลื่นเนี่ยลื่นมากนะครับดู เนี่ยเดิมๆยังไม่ได้หยอดน้ำมันนะ ดู ลื่นปลื้ดปลื้ดปลื้ดเลยครับเนี่ย เนี่ย แล้วตัวแขนก็ ดูดิ มันห้าลูกปืนอะเนาะมันก็เลยน่าจะ ลื่นขนาดนี้นะครับผม นี่ครับตัวหนอนก็จะเป็นทองเหลืองนะครับผมเป็นโลหะนะทองเหลืองนะ นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับผมเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ ปรับได้ เก้าระดับนะครับแต่จริงๆมันได้เยอะกว่านี้แหละเพราะมันจำนวนคลิกเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหม หนึ่งช่องเนี่ยหนึ่งไปสองเนี่ยมันมีตั้งห้าคลิกเพราะฉะนั้นมันได้ห้าสิบระดับแหละสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้าเห็นไหมครับ นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในฝากันนะครับ นี่ข้างในนะครับเป็นแม่เหล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบเมตรนะครับผมแม่เหล็กสิบเมตร แล้วก็ปรับได้แบบดูดิ มันยื่นออกมาได้เยอะมากเลยครับ น่าจะหน่วงดีมากหน่วง นะครับผม ต่อไปก็ในอันนี้ลูกปืนหนึ่งลูกเนาะ แล้วก็นี่ครับ spool เป็น spool โลหะนะ spool โลหะนะครับอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็มีลูกปืนตรงนี้อีกหนึ่งลูกนะ รอกราคานี้เนี่ยได้ spool โลหะเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับอ่านี่ก็เป็นเฟืองทองเหลืองนะเดี๋ยวเราแกะดูข้างในต่อนะครับผม อันนี้ให้ดูข้างนอกก่อนนะ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวน้าบิ๊กแกะต่อเลยนะครับผมรอบนี้น้าบิ๊กลุยเร็วๆเลยนะ ปึ๊บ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  จริงๆแล้วนี่แค่แขนแต่งก็สองร้อยแล้วนะครับผมแขนแต่งแบบนี้ลองไปหาดูได้เลยนะ โคตรคุ้มนะครับรอกสามร้อยกว่าบาทได้แขนแต่งสองร้อยแล้วนะ อ่าเสาเป็นทองเหลืองนะ สามร้อยกว่าบาทได้เสาทองเหลืองด้วยนะ นี่ครับแล้วก็มีคลิกเสียงนะครับ ลูกปืนนี้หนึ่งเม็ดนะครับ อ่าเรามาดูต่อนะครับ มีเสาทองเหลืองนะครับแล้วก็มีลูกปืนอีกหนึ่งเม็ดเม็ดใหญ่นะฮะ แกะดูข้างในนะครับ ภาพนี่มีลูกปืนงานกลับหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนี่เป็นเฟืองทองเหลืองคู่นะครับราคาเท่านี้ได้ทองเหลืองคู่นะ คือรอกหยดน้ำเนี่ยยังไงก็พยายามซื้อให้มันได้เฟืองทองเหลืองคู่แบบนี้นะครับมันจะทนกว่านะ รอกสมัยเนี้ยรอกสมัยเนี้ยที่ขายถูกๆอ่ะมันชอบเป็นรถคอร์สเนี่ยมันชอบเอา spool เป็นพลาสติกนะครับซึ่ง spool พลาสติกใช้ไม่ได้อยู่แล้วเราก็รู้เนาะถ้าเราตกปลา spool อลูมิเนียมมันยังพังเลย spool พลาสติกไม่มีเหลือหรอกครับเจอสาย พี อี บาทแป๊บเดียว เป็นรอยขาดแว่นหมดนะครับผมแล้วก็เฟืองนะครับเฟืองสมัยนี้ถ้ารอกต่ำรอกราคาถูกๆเนี่ยมันจะใส่เป็นเขาเขาเรียกเฟืองเหล็กเฟืองอลลอยอะนะเป็นเป็นซิงค์เป็นสังกะสีพวกนั้นนะโดนปลาตัวใหญ่ทีเดียวนะโอ้โหฟันรูดหมดเลยครับใช้ไม่ได้เลยต้องอย่างน้อยต้องเป็นทองเหลืองอันนี้ได้ทองเหลืองคู่เนี่ยถือว่ามาตรฐานแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวสปริงนี่ให้มาสองอันนะโอเคเลยถ้าสองอันเนี่ยแน่นตับนะครับผม แล้วก็ตัวชุดยก นะครับก็ตัว กลไกเป็นโลหะนะครับผม เดี๋ยวมาดูต่อนะ นี่นะครับ ก็ แผ่นเบรก นะครับเบรกเจ็ดกิโลตามสเปคนะครับผม รอกอย่างนี้มันก็จะเบรกเบรกประมาณนี้ครับผมเพราะว่าแผ่นเบรกมันใหญ่กว่าสมัยก่อนเยอะ นะครับเป็นเบรกแบบปากเกนนะ แล้วก็ตัวจานเป็นเป็นแบบทรงจานเวลาเบรกมันจะแน่นถ้าเป็นแบบแผ่นแบนๆเนี่ย เวลาเบรกจะได้กำลังน้อยกว่านะครับผม อันนี้เฟืองทองเหลืองนะครับก็การกลึงก็ได้มาตรฐานนะครับมีเคลือบจาระบีมาให้แล้วจากโรงงานซึ่งให้ให้น้ำจาระบีมาพอสมควรนะโอเคนะ อ่ามีเบรกอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับ เห็นไหม นี่มีเบรกอีกชั้นหนึ่งนะครับผมก็ตามสเปคเบรกเจ็ดกิโลนะครับผม อ่าดูข้างใน นะครับก็เป็นทองเหลืองเนาะ เฟือง กึ่งมาสวยงามดีนะครับ สวยเลยแหละ นะราคานี้นะนบิ๊กว่าโอเค นะครับแล้วก็ได้เสาทองเหลืองด้วย รอกราคาถูกเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่เสาทองเหลืองมันจะเป็นเสาแบบ โลหะหล่อแหละอลูอะไรอลูซิงค์เป็นซิงค์เป็นสังกะสีเงี้ย ความแม่นยำนะครับมันจะสู้พวกนี้ไม่ได้พวกนี้มันจะเป็น ซี เอ็น ซี นะ ลื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูมีลูกปืนอีกไหมนะครับ แหมมีลูกปืนอีกลูกแล้วก็มี ล็อกด้วยนะมีล็อกแบบนี้ดีมันจะไม่หลุดแล้วมันก็จะ แข็งแรงนะครับผมนะมีลูกปืนให้โอเคนะเมื่อกี้กี่เม็ดแล้วอันนี้หนึ่งเม็ดนะครับผม มีที่ฝาอีกหนึ่งเม็ดนะครับ มีที่ตรงนี้อีกเม็ดใหญ่เม็ดหนึ่งนะ แล้วก็สปูนอีกหนึ่งเม็ดนะครับผมรวมเป็นสี่เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นเขาน่าจะนับไอ้นี่แหละ ลูกปืนกันกลับนะ ก็รวมเป็นห้าเม็ดนะครับผม ลูกปืนเนี่ย ของรอกหยดน้ำนะครับผมห้าเม็ดนี่ถือว่า ครบแล้วนะส่วนใหญ่มันก็มีห้าหรือไม่ก็หกแค่นั้นแหละหกก็คือมีตรงนี้อีกอันหนึ่งเนี่ย ซึ่งถ้าเป็นมือใหม่อย่าไปใส่ตรงตรงเฟืองทองทองเหลืองเนี่ย มือใหม่อย่าไปใส่เลยมันดูแลยากเพราะมันจะโดนน้ำตลอดเวลาเราตีน้ำจะเข้าทางนี้ตลอดนะครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่เนี่ยอย่าไปใส่นี่ไม่น่าจะเป็นลูกปืนเนี่ยมันไม่ได้ลื่นขนาดนั้น นะครับผมอันนี้โอเคแล้วถ้าเป็นบูทพลาสติกนะโอเคแล้ว สำหรับมือใหม่นะมือเก่าก็ไปอัปเกรดเอาเองได้เลยนะครับผม ก็เนี่ยผ่าประมาณนี้ นะครับผมก็ได้มาตรฐานนะครับผมในราคาสามร้อยกว่าบาทและได้แขนแต่งด้วยนะครับกลไกเนี่ยมันจะเหมือน เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อยเลยเห็นไหม เพราะว่าเขาใช้ระบบเดียวกับ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อยนะครับผมที่บอกว่าเหมือนเพราะอะไรเพราะว่า Wolf เคยเคยผลิต เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อยเหมือนกัน เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วก่อนที่ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อยดังอีกนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นะครับผมนี่เห็นไหม นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวนะบิ๊กประกอบแป๊บนึงนะ เอาวันนี้ก็รีวิวประมาณนี้นะครับผม ลื่นคุ้มฟู่ดีนะครับผมสปูนอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็เฟืองทองเหลืองเป็นทองเหลืองคู่เลยนะครับลูกปืนห้าลูกนะครับผมลื่นๆเลยครับแขนแต่งสวยๆนะครับผม พร้อมจบได้เลยนะครับผม ก็วันนี้นะบิ๊กก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ